สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวินนี่ ไดอารี่นะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวสะพานรักแซมค่ะ อยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ อำเภอแกลงค่ะ เราพามาชมธรรมชาตินะคะ ป่าโกงกางค่ะ ก็มีแพด้วยนะคะ มีบริการให้นั่งแพชม ชมป่าโกงกางนะคะ เราพาไปชมป่าโกงกางป่าชายเลนนะคะ ป่าโกงกางป่าชายเลนนะคะ เป็นสะพานไม้ค่ะ ตรงนั้นก็เป็นเรือเก่าค่ะ ก็เอามาทำไว้เป็นที่นั่งชมวิวค่ะ เป็นป่าชายเลนนะคะ มีปู เขามีลูกปู น้ำลงค่ะ ตอนนี้ก็จะเห็นลูกปูค่ะ อ๋อ มันก็จะมีสัตว์น้ำเป็นป่า ศูนย์เรียนรู้ สะพานรักแซม เป็นป่าโกงกางค่ะ เป็น พอน้ำลงก็จะเห็นรากไม้นะคะ รากไม้เหมือน รากไม้ จะดูเหมือนรากไม้ตายแล้วแต่ไม้ไม่ตายนะคะ แต่ว่าพอดีน้ำลดลงค่ะ นี่เป็น มันก็จะเป็นธรรมชาติของ ของไม้อ่ะ เป็นป่าชายเลน อ๋อ เป็นป่าชายเลนศูนย์เรียนรู้นะคะ ของจังหวัดระยองค่ะ อีกแห่งหนึ่งนะคะ ปูเสมค่ะ ปูเสม เป็นสะพานยาว ตรงนี้สะพานยาวกี่เมตรอะลูกตะกี้ดูไหมเต้ นี่เป็นสะพานไม้ค่ะ แล้วก็ยาว อ๋อ เป็นสะพานไม้ยาวรอบไปตรงนู้น ก็ทางเดินก็จะมี มีที่ให้นั่งพัก ตลอดเส้นทางนะคะ สะพานไม้ค่ะ พาเข้าไปชมป่าชายเลนด้านใน เป็นของ เป็นของโครงการบริหารส่วนตำบลส่วนจังหวัดระยองค่ะ ก็จะมีแต่เป็นป่า เป็นป่าชายเลนนะคะ ก็จะมีสะพานไม้แต่ว่าบรรยากาศร่มรื่นนะคะเป็นป่าโกงกาง เนี่ยรากไม้สวยดูสิเนาะ เป็นรากไม้ที่มัน ตอนน้ำเนี่ยน้ำลง มองไม่เห็นปูตอนเนี้ย ตรงนี้ไม่เห็นแต่ตรงนั้นใต้สะพานตรงนู้นน่าจะเห็น เป็นต้นโกงกางค่ะ พอน้ำลงก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ เพราะมีแต่ป่าโกงกางมีต้นโกงกาง น้ำลงค่ะตอนนี้ ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ ระบบนิเวศยังดีอยู่นะคะ ตามทางเดินตอนนี้น้ำลงก็จะเห็น เป็นเห็นแต่รากไม้โกงกางค่ะ ป่าเห็นชายเลนนะคะ ก็จะเห็นชายเลนประมาณนี้เดินไปเพราะว่าอากาศ ร่มรื่นค่ะ มองทางไหนก็จะเป็นก็จะเห็นแต่รากไม้นะคะ เป็นบรรยากาศบริสุทธิ์นะคะเนี่ยเป็น แบบบรรยากาศดีมากค่ะ ก็จะได้ยินเสียงนกร้องค่ะ ยังไม่เย็นจักจั่นเลยยังไม่ร้องนะคะเสียงจักจั่นยังไม่ร้องค่ะ เป็นป่าที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ อนุรักษ์ธรรมชาติค่ะ เป็นป่าที่ทาง ทางจังหวัดระยองอนุรักษ์ไว้นะคะเป็นป่าชายเลน เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้อีก อีกแหล่งอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดระยองนะคะ ตรงนี้น้ำลงเป็น น้ำลดค่ะ ก็จะเห็นน้ำ เหมือนเป็นคลองน้ำนะคะ แต่ตรงนี้ไม่เห็นปูค่ะ เป็นป่าชายเลนเป็นชายเลน มองไปทางไหนก็สดชื่นแล้วก็เย็นมากค่ะ รับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ก็จะมี ก็มีนักท่องเที่ยวมานิดๆหน่อยๆค่ะ อ๋อตรงนู้นก็จะเป็น ที่ให้นั่งพักได้นะคะ ใกล้สุดทางริม ป่าชายเลนแล้วนะคะ เป็นศาลามุมสวยๆ ตรงนี้ก็เป็นต้นโกงกางใบใหญ่ค่ะ ต้นโกงกางใบใหญ่นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็น เป็นป่าชายเลนเหมือนกันค่ะ ชมธรรมชาติป่าชายเลน ตรงนี้ก็เป็นศาลาพัก ก็มีคนมาเที่ยวเหมือนกันค่ะ เราก็จะพาอ้อมนะคะ อ้อมป่าโกงกาง เขามีห้ามจับสัตว์น้ำค่ะ ห้ามจับสัตว์ห้ามจับสัตว์น้ำนะคะ อนุรักษ์ไว้ค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ นี่ก็จะเป็นหอ หอก้ามทองค่ะ เป็นหอชม ชมนกชมวิวค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจว่าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ